ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ How to Trade by mts gold ในวันนี้มีความยินดีที่จะนำเสนอต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่ทาง mts gold แนะนำให้นักลงทุนลงทุนตามแนวโน้มของราคาทองคำแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำเราแนะนำให้ท่านเล่นในระยะสั้นๆในกรอบประมาณ สามถึงห้า วันเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของวินัยการลงทุนเป็นหลักต่อไปนะครับแต่แน่นอนครับเรื่องวินัยการลงทุนคงจะพูดกันในสั้นๆไม่ได้วันนี้เราพูดเพียงแต่ว่าสิ่งที่นักลงทุนจำเป็นที่จะต้องมีในการลงทุนก็คือการที่จะต้องเข้าใจว่าเขาจะสามารถควบคุมอารมณ์ในการซื้อขายในขณะลงทุนอย่างไร อารมณ์ของนักลงทุนที่จะควบคุมให้ได้นั้นเนี่ยในเชิงของการบริหารเราเรียกว่ามีหลักมีวินัยในการลงทุนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนการที่เราจะควบคุมอารมณ์ตัวเราเองในการลงทุนได้นั้นเขาเรียกว่าต้องมีหลักการและมีวิธีการครับ ในวันนี้ mts gold จะนำเสนอท่านผู้ฟังผู้ชมก็คือว่า วินัยที่สำคัญในการลงทุนในทองคำก็คือการที่จะควบคุมสองสิ่งไปพร้อมๆกันสองสิ่งก็คือหนึ่งคือการบริหารเงินลงทุนที่เราเรียกว่า Money Management หรือที่ย่อว่า เอ็ม เอ็ม นะครับและสิ่งที่สองที่จะต้องควบคุมไปพร้อมๆกันก็คือการบริหารความเสี่ยงที่เราเรียกว่า Risk Control หรือเราย่อว่า อาร์ ซี นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าในส่วนของการบริหารเงินลงทุนที่เราเรียกว่า เอ็ม เอ็ม นั้นหรือ Money Management นั้นเนี่ยหลักการก่อนนะครับว่านักลงทุนก็จะต้องเข้าใจว่าการลงทุนที่ดีเขาจะต้องควบคุมเงินต้นของเขาให้ไม่สูญหายหรือให้งอกเงยนั่นก็คือการทำกำไร และการบริหารเงินลงทุนอีกอันหนึ่งก็คือการที่จะรู้จักบริหารให้เหมาะสมกับสภาวะตลาดที่เปลี่ยนไปโดยเนื่องจากการลงทุนใน Gold Futures เราเองใช้ Margin ฉะนั้นการใช้ Margin ที่เหมาะต่อสภาพตลาดที่เปลี่ยนไปจึงมีความสำคัญสองอย่างนี้ครับคือบริหารเงินต้นบริหารเงิน Margin แล้วดูราคาตลาดที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการบริหารเงินลงทุนให้เหมาะสมกับสภาพตลาดในส่วนของการบริหารความเสี่ยงที่เราเรียกว่า risk control ก็คือการควบคุมภาวะการขาดทุนให้อยู่ในภาวะที่เรารับได้ไม่ปล่อยให้ขาดทุนไปจนมากมายจนเสียหายยับเยินนะครับฉะนั้นการบริหารเงินลงทุนที่ดีก็คือจะต้องบริหารความเสี่ยงควบคู่กันไปด้วยอย่าลืมนะครับว่า mts gold แนะนำท่านนักลงทุนในขณะนี้ให้ลงทุนแค่ในระยะสั้นเนื่องจากราคาทองคำมีความผันผวนและก็เงินบาทมีการผันผวนเช่นเดียวกันในทิศทางขาลงมีโอกาสครับที่จะขึ้นสั้นๆแต่ก็กลับตกลงมาสวัสดีครับสำหรับ mts gold How to Trade วันนี้ครับ